รวมกัน3คู่พระนางชื่อดังและร่วมงานแต่งหมากคิมเบอร์รี่บอกเลยหวานไม่แพ้คู่บ่าวสาวเลยค่ะเพื่อนบ่าวสาวหวานไม่แพ้ใครและเข้าประตูวิวาห์กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะเมื่อวันที่ 14 กันยายนสำหรับคู่รักของหมากปริญและคิมเบอร์รี่และงดงามวิวาห์จัดขึ้นที่โมโคที่ประเทศอิตาลีท่ามกลางบรรยากาศและสุดโรแมนติกแบบนี้เจ้าสาวในฝันไว้เลยทั้งที่ยังมีครอบครัวและก็เพื่อนสนิทเดินทางไปร่วมงานอย่างเป็นอบอุ่นและแน่นอนว่านอกจากนี้จะเป็นคู่บ่าวสาวจะหวานฉ่ำแล้วก็เพื่อนเองก็มาหวานฉ่ำไม่แพ้กันเลยค่ะสำหรับ3คู่คู่รักที่ถูกจับตามองและจะโดนแซวกันที่ว่าที่สุดนั้นก็คงจะหนีไม่พ้นจากคู่ของณเดชน์ญาญ่าและกับเจมส์มาร์คและพรายเดอดินดาและมาร์กี้ราศีสหกรณ์บอกเลยว่าทั้ง3คู่นี้หวานไม่แพ้บ่าวสาวจริงๆแล้วล่ะค่ะ เป็นต้น และว่า